ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับใกล้ฮอดยามเก็บเกี่ยวยามปลูกไม้แล้วครับ รถไถผมก็สามสี่ปีแล้วนะครับตอนแรกผมซื้อรถไถก็เรียนเอาอยู่นี่แหละครับความฝันก็อยากเฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่คือดอกครับ พอไปเจออีหลีแล้วนะครับเชื่อบ่ครับ รถไถพอครบสองพันชั่วโมงแล้วมีแต่แนวเปลี่ยนเด้ครับ งานน้อยน้อยอย่าไปรับครับ เจ้าภาพเป็นตาติดด่วนก็อย่าไปรับครับเราสิหมุนบ่ทัน เมียถูกเมียจ่มพร้อมครับ ปากท้องลูกเต้าเราครับ เกิดรถห่างมาสิเอาไสซ่อมครับอายไทบ้านเดะครับ แล้วก็ที่สำคัญเด้ครับ หาข้อเสียให้มันได้ครับ คนน่ะครับมันเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เว้าดีดีเพิ่นบ่อยากเชื่อดอกครับ ต้องหน้าใหญ่ใหญ่คมคมไว้ครับ ที่เว้านี่ประสบการณ์ตรงเด้อครับ แล้วก็อีหลีอีหลอเราต้องแต่งตัวดีครับ เว้าเรื่องคนรวยไว้ครับ แล้วก็ดินแข็งแข็งจั่งซี้นะครับ อย่าไปรับครับ เกิดหน้าไถบ่งามมาเขาสิว่าเราครับ หน้าเราคือจั่งรถไถ แล้วสิฮอดพ่อแม่เราครับ แม่รับก็รับแพงครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายหลาย คิดเองครับ เล่นเล่นก็ได้ เกิดเราถูกยึดรถมามันสิเป็นจั่งใด พ่อแม่เราอายบ่ คิดดีดีครับ คิดดีดี
รู้บ่ครับเป็นหยังคือเฮ็ดได้ ก็ญ้อนว่าฝนตกก็มันเฮ็ดง่าย
สิยกให้น้อง หมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จาก